สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับแต่อย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank กันนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับ ตอนนี้ต้องรีบเล่น maloch กันก่อนครับ main maloch ต้องรีบเล่นกันก่อนเลยครับตอนนี้เพราะเดี๋ยว patch ใหม่ปรับมา maloch เล่นไม่ได้เลยนะครับ เล่นยากมาก เพราะว่าจะเป็นสายแท้งมากกว่านี้นะครับ ต้องเปลี่ยนการเล่นและก็ไอเทมการออกกันนะครับ
ข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ส่วนเกมนี้ผมจะออกมาเป็น pure damage ก่อนเลยนะครับ ของที่จะออกในเกมนี้นะครับ1เป็นของ roam สาย damage แบบกดสร้างโล่นะครับ ชิ้นที่ 2 เป็นรองเท้ากันสถานะนะครับ ชิ้นที่ 3 เป็น core item ของ maloch เลยนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับ ชิ้นนี้เป็นดาบแดงหรือ Phoenix Tooth นะครับ ชิ้นที่ 4 เป็นเคียวนะครับ เอาไว้กันตายนิดหน่อยแล้วก็บวกหน้า damage อีกนิดนึงนะครับ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
ส่วนชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 6 แล้วแต่สถานการณ์ของเกมเลยนะครับแต่เกมนี้ผมจะแปะมาเป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นั้นที่
Phoenix Tooth อีกเล่มนะครับ เป็น 2 เล่มเลยนะครับ แล้วก็เกาะเกินนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ในเกมนำตลอดนะครับ เล่นง่ายๆ ชิวๆครับ แค่ทำเน้นทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนได้ kill ขอแค่ชนะก็พอเลยนะครับ เกมนี้เล่นไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะครับ เอาละครับเกมจะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ส่วนบทสรุปผมจะสรุปให้ดูกันท้ายคลิปนะครับ ดูกันให้จบนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Get over here!
ถอย
ความเจ็บปวดของเจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะเป็นพลัง
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
Dragon and Slayer have appeared.
ร่วมพิชิต
First blood! You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
An enemy has been defeated. Double kill!
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดียวนี้ ตายซะ เข้ามาเลย ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกการตาย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
สุดอย่างยอด
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Where are you going? You have defeated an enemy. Shut down. Enemy double kill.
กลับไปกันบ้านก่อน
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ฉีกให้เป็นชิ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. Ultimate. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
My favorite color.
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
Holy Dragon has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คมครีบสังหาร
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
Onslaught.
โจมตีบ้านศัตรูเลย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้ารู้สึกปลาบปลื้ม
Blazing Lip Gloss. That suits you.
An enemy has been defeated.
ถอย
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Triple kill.
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
Quad kill. Shut down.
ข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Bloodbath. Victory.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ชนะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก1ดาวนะครับ เป็น4ดาวนะครับ Commander 3 4ดาวครับ ได้คะแนนเป็นอันดับที่2นะครับ เกมนี้ก็ได้รับเหรียญทอง fighter มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้วยสกอร์ 11.7 นะครับ ครับ MVP เกมนี้ก็น่าจะได้ นี่นะครับ อ้อยครับ อ้อยได้รับ MVP ครับโหดอยู่เอาเรื่องครับ อ้อยเกมนี้ครับ สกอร์ในเกมนี้นะครับ ฆ่า 5 ตาย 1 แอสซิสต์ไป 16 นะครับ สกอร์ทีมรวม 23-10 นะครับ ชนะง่ายครับกับสกอร์ค่อนข้างขาดนะครับ แล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กันนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากเห็นผมเล่นตัวไหนนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะลองพยายามเล่นให้ดูนะครับ สวัสดีครับ